สำหรับพิธีกรรมถวายภัตตาหารและไทยธรรมเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ ZOOM จัดขึ้นในช่วงสายของวันนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้า สิบ สิบเอ็ดนาฬิกา โดยมีศูนย์กลางพิธี ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยพิธีกรรมคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ อาทิ พิธีกล่าวคำถวายบาตร กล่าวคำอัฐบริขาร กล่าวคำจตุปัจจัย ร่วมบุญโครงการ กล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายผ้าไตร กล่าวคำถวายยารักษาโรค กล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ค่ะ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีในศูนย์กลางพิธี ก็ได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญจากการทำทานที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งจะเป็นเสบียงบุญที่จะเก็บไว้ใช้ในวาระสุดท้ายของชีวิต สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ จัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ผ่านระบบ ZOOM ซึ่งทุกท่านนะคะ สามารถเข้าร่วมพิธีกรรมปลื้มๆได้ทุกวันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ และในวันนี้ค่ะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทางอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ที่วันนี้ได้มากล่าวถวายข้าวสารนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า อ่า วัดเราเนี่ยค่อนข้างใช้ ข้าวสารเยอะ แล้วมีความปรารถนาอยากทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ได้ชวน อ่า หมู่ญาติได้ร่วมๆกันนะคะ เพราะว่าข้าวสารเป็นสิ่งจำเป็นที่พระภิกษุสามเณรต้องขบฉันตลอดเวลาค่ะ ก็ปิติมากเลยนะคะ คือได้กล่าวคำแรก ว่าอิมานิเนี่ยรู้สึกขนลุกชูชันหมดเลยนะคะ ว่าเราเป็นผู้หนึ่งนะคะที่ได้มาถวายข้าวสารในครั้งนี้ค่ะ ทรัพย์ที่ได้มาแต่ละบาทแต่ละตตังนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากดูแลพระภิกษุสามเณรให้ท่านบวชต่อ เป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยม แล้วก็เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ อ่า ชาวโลกด้วยค่ะ ก็ปลื้มมากๆนะคะ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย แล้วเรา เราได้มีโอกาสมาถวายข้าวสาร ซึ่งเป็นการบูชาธรรมท่านด้วยค่ะ คือเดือนนี้เป็นสหวาระเดือนเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ เจ็ดสิบแปด ปีก็มีความตั้งใจ จะสร้างสภาที่ท่านมีนโยบายมาว่าให้ต่อเติมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็อยากเชิญชวนด้วยนะคะ ให้มาทำ เพราะความประสงค์ที่ท่านจะรวมคนล้านคน หรือเข้าซูมหนึ่งล้านคนตรงนี้ค่ะ